สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ คลิปนี้นำพาทุกท่านครับไปดูแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ แนวทางนี้ครับเป็นของแม่นรินแล้วก็เนสกาแฟครับ ก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยครับ ก่อนจะนำพาทุกท่านไปรับชมแนวทางครับ ฝากเพื่อนๆทุกคนครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับแอดมินทางช่องด้วยนะครับ มาเริ่มต้นดูแนวทางของแม่นรินกันก่อนครับ งวดนี้ครับแม่นรินให้วิ่งรูดศูนย์กับเก้า ฟันไปที่ ศูนย์แปด ชอบ สามหนึ่ง ครับ แล้วก็เลขระวังครับ สี่หนึ่ง แปดสี่หนึ่ง ศูนย์สี่หนึ่ง สองตัว เก้าห้า เก้าสาม หกหนึ่ง เก้าสี่ ศูนย์ห้า เก้าหนึ่ง เม็ดเดียวครับตัดเล่นด้วย แปดสี่ศูนย์ ครับ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยของแม่นรินครับ แล้วก็มาดูชุดนี้ครับ เป็นแนวทางรัฐบาลไทยของเนสกาแฟครับ งวดประจำวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ งวดนี้นะครับ แอดเนสกาแฟก็ให้วิ่งรูด ห้า สองตัวครับ ห้าสอง ห้าสาม ห้าแปด เก้าสาม สี่ศูนย์ ชุดสามตัวครับ อยู่แถวล่าง ศูนย์ห้าสอง เก้าสี่ศูนย์ ครับ นี่คือแนวทางรัฐบาลไทยของ เนสกาแฟนะครับ ขอบคุณ ทุกท่านที่ให้การติดตามรับชมครับ ขอให้ทุกท่าน มีโชคหมานๆกันทุกคน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ